ตอนนี้มาทางนี้เลยจ้าพี่มาทางนี้เลยใครจะทำบุญมาทางนี้นะจ๊ะ
บรรยากาศช่วงบ่ายนะครับครับ
เชิญเลยคุณโยม
กำลังจะตั้งเวที
ขอขอบคุณนะจ๊ะ
ป้องแรงป้องแรง
อ่ามาเลยจ้าอืม
พอหยุดกระทนมาไว้ครับต้องใส่ลม
ขออนุโมทนาขอบคุณ โยมพี่เดินทางมาจากอำเภอบ้านเหลื่อมถ้าหลายคนแล้วคุณโยมบ้านเหลื่อมมาเยอะอำเภอคงก็มามาก ขอบคุณจ้าใครมีแบงค์ร้อยก็แลกก่อนนะใครมีแบงค์พันก็แลกก่อนมีน้อยทำน้อยค่อยๆทำไปเด้อคุณโยมเอ้ยมีหลายญาติโยมก็ทำหน่อยไว้จะไปให้เดือดร้อนเจ้าของเด้อทำบุญป่านนี้ที่ว่าได้ทุกข์ว่าได้ยากโอ้โหขนาดเอานมมาให้ยังหาวอยู่ หาวคักหาวเนี่ย
ใช่ตัว คอยทั้งใส่ทั้งบ่ได้เจ็บตีดเล็บครบ
เอาเอาที่ไปกินนมจะไม่ได้หาว
โอ้ยบ่เคยกลางลมกลางพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
อ่าดอกไม้ธูปเทียนทองทางนี้นะจ๊ะขอบคุณเด้อโยมพี่โยมพ่อโยมแม่เดินทางมาจากใกล้จากไกล ยินดีต้อนรับในสายตาสายตาของแม่ของพ่อนะจ๊ะทำได้เท่าที่เราทำเด้อจะไปทำให้เจ้าของเดือดร้อนขนาดโยมพี่สวัยเพิ่นเดินทางลงมาจากรถมาได้เพิ่นก็ยังทำตั้งร้อยหนึ่งคุณโยมเอ้ย
ไปเบิ่งศาสตร์ก่อน
พิการนะจ๊ะพิการทางร่างกายแต่จิตใจของท่านยังดีอยู่ขอบคุณมากนะจ๊ะคุณโยมพ่อสนั่นมาจาก พระทองคำเข้าไปก็โยมแม่แต้มตอนนี้ก็ยังไปทำบุญอยู่
โอ้พี่น้อง
ขอบคุณเด้อโยมพ่อสนั่นแม่แต้มเด้อจ้าเด้อขอบคุณมากจ้าพ่อขออนุโมทนาเอาไปให้เอาไปให้พ่อสนั่นผู้การจะขวดเนี่ยพูดพ่อสนั่นยืนอยู่ในพูดละ
ร้อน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 
พ่อสนั่นมาจากพระทองคำเด้อถามหาอยู่ในโบสถ์นั่นละ
ฮ้อนฮ้อนฮ้อน
ต้นปีทองโยมฝากไปให้พ่อในของแม่บ่มี
ฮ้อนฮ้อน
ของแม่บ่มีนมหมดแล้ว
ฮ้อนบ่แม่ฮ้อนบ่
ฮ้อน
เขาห่มเด้อเขาห่ม
อ่าขอบคุณมากจ้า มาจากบ้านไหนจ้าพี่อยู่บ้านไหนล่ะ อยู่บ้านไหนพี่ โนนสะอาดใส
โอ้แดด
อ๋อโนนสะอาดทางบ้านอ่าบ้านลาดไปนี่ตี
แดดแดดคักแดดแน่พี่น้อง
เออโนนสะอาดบ้านลาดน้อยไปนี่ละ
โอ้ยแดด
ฮะ โอ้บึงอะไรนครราชสีมาบ้านแจ้งสนามนางพุทธน่ะ โอ้ยก็บอกทางนี้ก็สะอาดหลายคนไหม ทางนั้นก็สะอาดทางนี้ก็สะอาดคือกันละต่างคนต่างสะอาดเลยมาพอกันเอาอีกบอก บอก อ่าคุณโยมมาจากบึงพะไลคุณโยม ตำบลบึงพะไลใช่ไหม
เจ้าอยู่บ้านใด
ฮะ
อยู่บ้านใด
จ้า
ไผ
เจ้าอะ
บ้านเกิดบอกหรือบ้านไหน
อันนี้หนองนาแซง
เออ
อุบล
เมื่อเช้านี่พระบ้านท่าไอ้งงไป
อุบลไม่ได้เมียบ้านนี้ตี
ฮะ
บิณฑบาตบ้านหนองนาแซง
ได้เมียไหนได้เมียใส่
ได้เมียเหรอ
จ้าขอบคุณจ้าคุณโยมอันนี้หนองนาแซง
ได้แฟนทางไหน
แล้วก็
เด้อ
เจ้ามาน้ำหมอลำตี
อันนั้นโคกสะอาดบึง
แมน
โอ้
พะไล โอ้จังมาหลายอันปะกัน
โอ้จะมาน้ำหมอลำมาเขาโอ้ยเราเป็นหมอลำ
แมน
อ่าขอบคุณจ้า
หมอลำดังเพิ่นก็อยากมาเบิ่งด้วย
ได้หมดยัง
เออเออเออ
อืม
ตอน
เออเอา
หาก้อนอีกก้อน
คุณโยมถ้าจะเข้าโบสถ์ให้มีแผ่นทองติดไปด้วยนะเขียนชื่อนามสกุลของเจ้าของให้ดีคุณโยม
เราว่าข่อยมาเอาเมียแถวนี้บ่เรา มาเอาเมียแถวนี้
ถ้ามีโฉนดเนี่ยยังฉีกยังขาดแต่แผ่นทองเอาไปหย่อนใส่โฉนดเด้อเอาไปหย่อนใส่สะดือโบสถ์เด้อคุณโยมเด้อ อ่า อ่าโอ้จ้าท่านผอขอบคุณจ้าเอาเอาสองไปขวดหนึ่ง เออนี่ท่านผอ อ่ะติดพระป่าลอยฟ้าพร้อมแม่นาสินวลขอบคุณนะ จ้าอนุโมทนา หลวงตาใสเดียวเนี่ย รู้จักพ่อเออ หมอนกนี่เป็นหมอลำไม่บอกเป็นหมอลำผัวคน เออพวกขารู้จักดีเดี๋ยว
อุ้ยร้อน
จ้า
ปาด
หลวงตา หลวงตารอบสองแล้วดิ
แดดแดดแดด แดดแดดแดด
เออบ่มีรอบสองต้องเอิ้นอาจารย์
แดดมากเลย
จ้าไม่เป็นเรื่องหลวงตา
โอ้ โอ้
จ้าน้อยไปดูรถ ยี่สิบสี่ไทยโมง ขอบคุณมาก จ้าขออนุโมทนาคุณโยมผอด้วยขอบคุณจ้าขอน้องๆข้าราชการสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
คือหมองจอดรถทางนี้ก็มี
ขอบคุณทุกคนเลยจ้าคุณโยม อ่า
กินข้าวเหรอ
เออเอาลาเป็นยังไงนะครับบุญห้อนวะ
เอาเลยเอาเลย
กินข้าวแซ่บบ่นี่
อุ้ยหอน
เพิ่นแกงนี่ยังกินแกงกับป้าแกงแกงหมูดิ
แดด
โอ้ น่ารักกินแบบนี้นะเนาะ อ่าขอบคุณจ้าลูกอนุโมทนา อยู่ดีอยู่ดี ที่เป็นลานผู้ขาลาปีลานผู้ขาเลี้ยงเพชรสัตว์จบแล้ว เออเพชรสัตว์นี่โอ้ยแพงงวดหมอธรรมศาสตร์ก็จะน่าต้มหรอกแพง ธรรมศาสตร์แพงเลย อ่าสอยดาวก็ได้ล้วงไหก็ได้ เดินเลยจ้า อ่าตอนนี้ญาติโยมเดินทางกันมาแล้วก็ทำบุญกันได้ตามสบายกันแล้วกันนะ อ่าญาติโยมมีโอกาสจะมาเพ็ญบุญไปได้เรื่อยๆคุณโยมอากาศมันร้อนตอนนี้ เพราะนั้นวันนี้อาจารย์ได้เดินทางมาบอกบุญโยมพ่อโยมแม่กันวันนี้เป็นวันที่สามแล้วที่อาจารย์ได้เดินทางมานะคุณโยมนะ อาตมาอยู่ท่าหินงอมแล้วแหละ อยู่ท่าหินงอมตำบลท่าหินงอม ได้มีโอกาสมาหาโยมพ่อโยมแม่โยมพี่โยมน้องกันเศรษฐีหนองนาแซงก็มาขออนุโมทนาขอบคุณนะพี่เด้อ วันนี้ญาติโยมสาธุชนที่เดินทางเข้ามาแผ่นทองเนี่ยเราเขียนใส่ชื่อนามสกุลของเราให้เรียบร้อยนะจ๊ะเราเขียนชื่อนามสกุลของเราให้เรียบร้อยเลยแล้วก็เอาไปหย่อนลงสะดือโบสถ์เด้อคุณโยมเด้อถือว่ามันเป็นสิ่งสำคัญตัวนี้โบสถ์ผูโบสถ์พังแล้วมันก็ยังอยู่ในเป็นที่จารึกของเราไว้เรื่อยๆเพราะนั้นต้องขอขอบคุณญาติโยมสาธุชนคนใจบุญทุกท่านที่ได้มีโอกาสได้เดินทางมากันวันนี้นะจ๊ะตอนนี้เวทีหมอลำก็มากลางแล้วเสื่อก็เริ่มเต็มแล้วเก้าอี้ก็วางละเกะละกะขวางทางย่านเขาเสื่อไปปูใส่
ฮ้อนบ่ ผมว่ายังดีเลยมีฝนตกใส่อยู่ มันก็ยังถือว่าเย็นอยู่เด้
เมื่อก่อนเด้ เมื่อก่อนน่ะเด้
เมื่อก่อนยังฮ้อนฮ้อนคือกัน
รถหมอลำเหยียบเสียเพิ่นก็ว่าว่าด้วยเลยนะ
คือว่าอยู่ทงหน้าพุ่น
แม่นแต่ว่าเขาว่าแปดถึงสิบสอง
โอ้ยสักโทษอีอีอีพูดละ
อุณหภูมิสิลดห้าถึงแปด
บัดพระเหยียบเสียนี่โอ้ยโอ้ยโอ้ยไป
องศา
ฮะ
ซักไปซักเถอะ
หนาวลงฤดู
หนาว
หนาวหลงฤดู
หนาวมากับฝน
บ่มีฝนบ่มีฝนแปดถึงสิบสองแม่นหนาว
บ่ ขาคล้องเลยมืออื่นเนี่ย ขารอเลย
อ่า
หัก
พักแรบใส่นี่
เชิญจ้าคุณโยมพี่บ้านหนองนาแซง
บ่รู้คือกัน
ป้าโทรศัพท์ฮ้อนหอนไหม
ขอบคุณนะพี่นะ
ฮ้อนบ่
จับมัน
ขอบคุณจ้าพี่เมื่อเช้านี้วัดใต้มง
ฮ้อน
ฮ้อนมันฮ้อน
ไปบิณฑบาตที่บ้านหนองนาแซงบอกผู้ใหญ่
ของข่อยยังบ่ฮ้อนเด้เนี่ยของข่อยบ่ฮ้อนเด้
คอยเจ้าบ่ได้ทายเนาะคอย
อนันต์คุ้มพวกประกาศ
เออ
ทาย
ให้
เขาเรียนไหม
อ่าขอบคุณเด้
เขาตั้งอยู่ใส่นี่
อคุณโยมเด้
เครื่องรถ
อสาธุจ้าพี่
บ่สำบายเมื่อคืนเลยหยุดงานเลยเมื่อคืน
อนุโมทนา
บ่
เป็นไข้ถือฝนเมื่อวานเนี่ย
นี่แหละญาติโยมเดินทางมากันแต่ละคนแต่ละท่าน
ไข้แตกเลย
ถือจานะหมื่น
ไม่ว่าท่านจะมาจาก
ฉีดมาแรงนี่
นะ
ไหน
แหละ
เออ
ท่านมีน้อยท่าน
ฉีดเลย
บาทใด
อย่าไปทำเยอะ
เฮ้ยบ่ได้เกี่ยวดิ
เออทำไว้ให้พอดี
ปวดทงทงไปทง
ไปจอด
ยืน
มี
ทง
ก้อเสาอยู่บนทง
แบงค์ร้อยก็แลกซะก่อนเผื่อลูกเผื่อหลานเออกลับไปบ้านลูกหลานขอเมื่อนี่วันเสาร์วันอาทิตย์มันก็ขอเฮาคือเก่า
เออ โอ้ยลมลม ห่อนมีแอร์หักบ่เปิด
สิบบาทยี่สิบบาทอย่างน้อยมันก็ได้กิน
คือบ่เปิดเอา
ขาดเปิด
ข้าวต้มขนมเนาะคุณโยมเนาะ
ไฟกับไฟใส่ไฟแบตเจ้าของไหม
นี่แหละถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ใส่ไฟบัตรจังน้อยสิต่อไฟไปอยู่
ญาติโยมได้มีโอ้กาสทำ
โอ
บ่คันเข้าใจคำว่า
ก็ทำกันไปเรื่อยๆเรื่อยๆไปกันแล้วกัน
คันได้อยู่
ขอบคุณจ้าพี่นี่มาจากบ้านไหนจ๊ะ
คันได้เปิด แล้วขี้คร้านลงมาเข้าใจบ่เข้าใจบ่
เออ แม่นก็ขี้คร้านนี่ดีเนี่ยบ่เฮ็ดหยังนี่บัดนี้
เดี๋ยวอีหลี บ่เฮ็ด
มักอยู่ทหารเออ
นอนอยู่หั่นฮอดสี่โมงแลงแล้วเนาะ
ซ้ำว่ามานอนซื่อๆ
อปปล
เว้ยบ่ได้เวียก แบบร้อนๆมันจัง
จ้าสาธุแต่พอไหมล่ะ
เลือดมันจังสูบฉีดอืม
เออ แม่นบ่บ่แม่นฮ้อนเงินติ
บ่ของเก่าใส่บ่หมด
เด้อเบ้อ
มีอีกไหม
ไม่ร้อนเลย
พอไหม เหรอ
รอด
ไม่ร้อนเลย
เพราะว่า
ก็
เอาเอาปปลเลยครับปันปันเนี่ย
บ่ใหญ่การใส่ก็มาแล้วแต่นัดกันคือว่าที่เจ็ดที่แปดแสดงว่าเราฮ้อนเงินบ่
หนูปัน เอาปปลหนูปันมี
ว่า
เงินหมด
กี่คนเนี่ยดูแลอยู่เนี่ย
เงินหมด
พอดีมีคนขับรถให้ก็เลยมา
โอ
เอาเอาเงินไปซื้อเรียบ้ร้อยเลย
ฮะ
นี่มานี่
ละหมื่นหนึ่ง
จบไงเรื่อง
บ่มีแล้ว
อ่าเวลานั้นนะไปซื้อเอ็มร้อยแจกกันนะ
คือว่าถามซุปเขาไหนมาไล่มานะนั่น
เออ
มานะนั่นดิ
เออไปไปแจกกัน
มานะมี ได้ซุมือว่าถามเขา
แล้วแต่เอ็มร้อยบ่เอ็มร้อยก็แล้วแต่จะเอา
ซุมื้อซุมื้ออีหลี แรงอยู่
ฮะ
ตอนหลายหลาย หลายหลายมันเปลืองตัว เออ
เจ้าก็พักแรมคือกัน
อ่าขอบคุณ
จะเอาไปหยัง
บ่เจ้าบ่เข้าบ้านบ่
นะ
จะเอาไปหยัง
บออันนี้อบลเนี่ยเขาดูรถดูอะไรยอมพี่ปันดูรถด้วยนะพี่ปันรถคันไหนมาจอดที่มันที่มันฝางอ่ะพี่ปันดูแลด้วย
ฮะ ซื้อรถ อ่ะพอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม
อ่า